ใหญ่
อันนี้ตายายขายไก่ย่างนะครับ ร้อนๆ เลยครับ นี่น่ากิน เดี๋ยวผมจะซื้อ มีไม้กี่บาทครับ อันนี้มันตูดบ่ครับ
ตูด มันยังบ่ทันสุก นี่หนัง นี่เนี่ย
แต่เอาอันนี้ไม้หนึ่ง คอนี้สุกไหมครับ เอาคอหนึ่งไม้ เอาส้มตำด้วยครับ ส้มตำมีตำหยังแน่ครับ
มีตำถั่ว ตำถั่ว ตำแตง ตำไทย ปูปลาร้า
เอาส้มตำปูปลาร้าครับผม นี่บักม่วงก็มีเด้อครับ
มีจ้ะ
เอาตำบักม่วงครับ เปลี่ยนเป็นตำบักม่วงดีกว่า
เผ็ดบ่
เอาเผ็ดนิดนึง ตำบักม่วง
ตำแบบปลาร้าเนาะ
ครับ ลาบปลาดุกอยู่ครับ
ยังไง ลาบหมู ลาบปลาดุก
เอาตูด อันนี้สุกแล้ว เอาตูด นี่สามไม้นี่ โอ้ มีปลาร้าด้วยนะเนาะ ปลาร้าจักบาทนะพ่อ อันนี้ปลาหยังนะครับ ปลาส้ม จักบาทครับ
30 บาท
อ๋อ ปลาจีน ของผมเอาข้าวเหนียว 10 บาท เดี๋ยวเอาไก่เพิ่มอีก อันนี้บ่ทันสุกติพ่อ
ว่าสุกบ่ทันสุกเลย นั่นนี่
เอาคอสองไม้เนี่ย คอสองไม้ อันนี้สองไม้ อันนี้ถนนเส้นใดนะครับพ่อ อันนี้ถนนเส้นใดเนี่ย ฮะ ออกไปนี่บางใหญ่มาพ่อ ออกบางใหญ่ เชิญมาอุดหนุนนะครับ คุณพ่อคุณตาคุณยายนะครับ แกขายช่วยกัน อยู่หน้าเซเว่นนะครับ ขายไม่แพง ตำมะม่วงจักบาทครับ
40 ค่ะ
ตำมะม่วง 40 แล้วก็ไก่ ไก่จักไม้พ่อ สี่ไม้
ไม้ละ 10 บาท
ข้าวเหนียวเอา 10 บาทก็เป็น 90 บาทเนาะ สแกนจ่ายตรงไหนครับ
ต้องแล้ว ขอบคุณครับ
ดูดิ น่ากินไหม นี่ไง โอเคครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ